ที่แล้ว
สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับซาวน้องอูล้องชานวันนี้อูอยู่เฮือนเด้ออูบ่ได้ไปใส่เขาให้แล้วเพราะว่าแล้วแล้ว <laughs> แล้วก็เลยมื้อนี้เมื่อวานนี้ไปตลาดเนาะทุกคนก็เลยได้อันนี้มา
เป็นห้องหอยกี้
หอยกาบกี้ที่อูไปอันงมกับกุ๊กกิ๊กขนาดแต่ว่าอันไปงมมันได้ตัวน้อยโหดไปอันนี้มาได้ตัวใหญ่โหด
ไปลวกไว้นะนาง
เฮาคิดว่ามันเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็แล้วกันนะทุกคน <laughs> ไปไปลวก อู้บ่เคยเฮ็ดกินจากเทื่อนี่ครั้งแรกเลยนี่ เคยกินแต่แม่เฮ็ดให้กิน แม่บอกว่าให้ให้ลวกก่อน ลวกก่อนนะแม่
ลวก
แม่ลวกจังล้างมาแม่
ลวกแล้วมาแกะแกะแล้วจังล้างแล้วก็เฮ็ดกิน
เออผัดกินเนาะ
ไปล้างเออ
ทอกเลยตัวเนาะ
อืมเท่าไหร่ไหม
เปื้อนนะแม่
เปื้อนบ่เป็นเด้ออืมแม่เฮ็ดแนวนั้นแหละแม่เฮ็ดกินมันยังน้อยแต่แม่หันนั่นลวกไอ้สิแล้วแม่มาแกงเสื้อผ้าอีเลิศหั่นน่ะตะกี้หั่นน่ะ
แกงซะอีเลิศบอก
บ่ฮู้เลยอันสิคั่วสิผัดหั่นน่ะ
แกงซะอีเลิศบอก
สุดแล้วเด้อ
ลองแกงซะอีเลิศเนาะทุกคน แกงมีอันมีกันเขาเบื่อบ่
จังแลแม่แกงหั่นแกงคือปูปลานี่นะ
เอออ่ะอ่ะเฮ็ดคืออีแม่สูตรแต่อีแม่ยังน้อย
แต่ว่าคั่วกับคั่วไหมนางคั่วกับคั่วเว้าพื้นแม่เฮ็ดตะกี้เฮ็ดแนวนั้น
อ้าว เขาก็อยากกินอีแม่เฮ็ดตะกี้เดี๋ยวมันสิเป็นไง
โอ้ยไปตลาดอึดยากอะเด้อเฮ็ดคั่วก่อนมื้อหน้าเขาก็เฮ็ดแกงตะกี้บ่เฮ็ดเนาะ
ตายละ
ซุกเข้าในในอู้ไฟโดนฝืนหั่นไปเป้าไว้ซะ
โอ้ยจะมาเจ็บพุงแก้ม
คันแม่ดังลูกหั่นน่ะซุกเข้าในพุ่น
อีแม่เป็นยอดอีแม่เอาฟืนนี่นะมาดังนะเขาบอกเลยเดี๋ยวจะมาดังอยู่เลย
ดังแล้วบ่มันบ่แต่ว่าฟืนนะมันเนี่ยเฮาเฮ้อมันมอดเลยเนาะมันก็มอดแหละ
ฟืนบุลุกก็เอามาดังเป็นอย่างซี่แหละ
เน้นมันลงให้มันจำ
มันอ้าปากเราได้ปะ
เออ
มันบ่อ้าปากไปว่าบ่ได้บ่นี่
มันสิแกะได้ก็คืออันห้อยหั่นแหละเนาะ
เขาว่าต้องล้างเอาแท่เอาไว้มันจะค่อยสิงามขึ้นมานี่เนาะ
โอ้ยลูกบ่เคยเฮ็ดเนาะเอามาแล้วก็แกะแล้วก็ล้าง
โอ้ยเสียงเพลงอยู่ข้างเฮือนกระดังมือทุกคนเลย
พออะไรจะใส่ลายเลยลูกฟืนหั่น
อืมให้ทุกคนถ้ามันง่ายขึ้นแล้วทำบุญกันจะเป็นอะไรนี่ทุกคน
อีนางลูกย่อหม้อไปด้วยนะลูกเออย่อหม้อไปแล้วเราก็ไปล้างแล้วนะแม่เอานี่เฮาก่อนเด้อเอา
อย่าว่าไปเลย อ่ะ หม้อละ
เออมา พี่
น้ำมาอยู่แม่
มาวางลงเปิดน้ำใส่ นี่ เอาน้ำเอาเอาใส่หม้อนี่ไม่ลูกเอาเอาเท่าเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ทันลินทิ่มแล้วนะ
เออสิล่ะ
เออบ่ต้องเท่าใส่ซ้ำ
<laughs>
ลินทิ่มโลด
มี มีความสงบสงะเลยทุกคน
อืม
อ่าฮอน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 
แพลูกก็บ่มาจับ เออเอาน้ำใส่แล้วก็ลินออกแล้วเราก็ไปแกะบัดนั้น
อู้ทุกคนเพลงอยู่ข้างเฮือนดังขึ้นดังขึ้นน้องอูกลัวยานเด้ยานมันติดลิขสิทธิ์อีกเด้
อืมเอาน้ำใส่บัดนี้แล้วเอามาแกะเอามาแกะอยู่พี่มันฮ้อน
แกเอาเสิร์
เด้โต๊ะหั่นเด้
เออ
แม่สิอ้วนแกะให้เบิ่งแน่
เออ เต็มแล้ววันเนาะ ว่าเต็ม หอยใหญ่ขนาดนี้ทุกคนนี่ เว้ย เห็นบ่
อืม ตัวใหญ่เด้อ
ตุ้ยนะแม่เนาะคือเป็นท่าแต่เอามามันน่าซื้อไล่กว่านี้เนาะ
อืม เออให้แนมลูกเฮ็ดแล้วกินเบิ่งก่อนแม่แซ่บแล้วจังค่อยซื้อเออ
ก็เคยกินแล้ว
ได้ละ ยอมาพี่
ยอพี่แม่
เออนี่ตั้งไว้นี่ เอาอันสามมาเซอร์ ให้แม่แก้วะ
เอ้ยแม่แกะลองเบิ่ง
แม่แกะลองเบิ่ง
เป็นอะไรเด้อ
อ่าสิเป็นเดี๋ยวมันก็เป็นเดี๋ยวดิ แล้วจังล่างแบบนี้นะ
อืม ตุ้ยเนาะ นี่
เอาอันลวกมันน่ะเงยสิละ
นี่
คันมันมีได้มันก็ไปจุกเอาจุกเอาแล้วก็อันนี้เนาะ
อืม
มันเป็นลีมอยู่ที่ทรายที่หิน
นี่โอ้โห แกะเอาแบบนี้เนาะ คักเนาะแม่เนาะ
อืม
ให้ทุกคนมันเป็นแบบนี้
เนี่ยมันอาปากเลย
เนื้อมันเป็นแบบนี้ พัดนี่เอาเดเซอร์ได้ไหม
<laughs> เห็ดครัวเห็ดผัดเนี่ย
เฮาอยากกินแกง
แกงก็แกงอ่ะ
อืม แกงดีกว่าทุกคน ไทยแม่ปอกแล้วกันตอนนี้อีแม่ล้างแล้วทุกคนเอามาล้างน้ำ
ล้างน้ำสะอาด
แกงเอาแม่
แกงเนาะ
เออ
ใส่เลือด
แกงสูตรอีแม่อย่างน้อย อือหือเป็นแบบนี้ สาวบ้านเนาะทุกคนนี่
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบไป อีแม่แกงเด้อ เพราะว่า เฮาบ่ฮู้แกงเฮาบ่เคย
เอาอัน หัวขิงไข่ปลาแดกหมักเผ็ดหักลงไส้ อ่าเอาผักอัน ผักอีเลิศผักอีตู้ก็ได้ใส่ลง
อีเลิศ อืม เออ
แกงโอเค
นี่ ค้างหม้อละ
บอกว่าข้างปรุงก่อน
เอาปรุงกันมา
เออเกลือใส่หน่อยนึง
เกลือใส่หน่อยนึง
อันนี้ฮะนั่นหมักเผ็ดนี่มัน
หัวจีไข่ดิ
เออ
หางเพชรใส่
แกง
แกงตะกี้
หัวขิงไข่ก็ตัดใส่สิ
อืม
ล่าน มันฮ้อนแล้วเอาน้ำปลาแดกใส่แล้วก็เอาอันนี้ใส่
ผักอีเลิศใส่จุบข้าว
เออ
อืมอ่ะ
มันฮ้อนก่อนแล้วจังสิเอาอันปลาแดกใส่ครับอัน
อื ม
ใส่
แซ่บขนาดเนาะ
ลองเบิ่ง
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้นะ
เดี๋ยวลองกินนำกันนะทุกคนเนาะรสชาติจะเป็นอะไรเดี๋ยวนะอู้สิบรรยายรสชาติให้ฟัง
อ่ะเอาปลาแดกใส่ ปลาแดกใส่
อืมแกงแม่จันแกงแกงห้อยในตำนานเนาะทุกคน <laughs> นี่เอาห้อยลงแบบนี้
หอยกีลง
กินข้าวอยู่ใส่กับโบซูกับข้าวฝีมือแม่เด้อนี่
เฮ็ดเทื่อนี้แล้วโอ้ยจะเป็นบ่แซ่บแม่เอ้ยว่า
แม่น้องตุ๊กก็แต่งกินแซ่บไปทุกคนอู้ก็มักแม่น้องตุ๊กแต่งกิน
ต้มให้มันสุกบัดนี้ละ
แม่น้องกุ๊กกิ๊กก็แต่งกินแซ่บ แต่งกินคล้ายๆแม่จันแต่งเลย แบบเฮาเฮาแซ่บเฉพาะเฮาแต่คนอื่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่หั้นนะ <laughs> เพราะว่า
อืม
แม่น้องตุ๊กก็สืบทอดมาจากอีแม่เด้เนาะตะกี้ตะกี้อันตะกี้แม่น้องตุ๊กยังน้อยแต่งกินบ่เป็นอีแม่แม่เป็นคนบอกแม่
เออ
<laughs>
ผู้ใดก็ว่าแม่ผู้นั้นแหละแต่งแซ่บ
ผู้ใดก็ว่าแม่ผู้นั้นแต่งแซ่บแม่นเฮาเคยกินรสมือแนวเดิมเฮาก็สิว่าผู้นั้นแต่งกินแซ่บสินะแต่ว่าอู้นี่กินเค็ม เมื่อวานนี้อันกินเค็มน้อยนึงก็พยายามบ่กินเค็มมาเนี่ยเมื่อวานนี้ตำส้มตำบักหุ่งซื้อสกุลกิน อันสกุลเฮาซิมสกุลซิมแม่เฮาว่ามันอยากจางเนาะสกุลป้าคำตัวจางว่าสกุลว่ามันเค็มเพลง
ลูกกินเค็มลูก
<laughs> กินเค็มก็กินน้ำไม่ไล่เด้ อูดอูด
อันแม่เอาฟืนอัน
เฮาบ่อยู่ซ่องมือเฮาไปนาอีเมียเป็นเด้อ
บ่เป็นเลยเด้อ
ปกติ
ปกติอยู่เฮือน
นึกว่าสิคิดฮอดนางไห้อยู่
มาซื่อๆมื้อแรกก็มา มันไปต่างประเทศที่ว่าอยู่
ทำไปต่างประเทศสิว่าอยู่ <laughs> ไปสิได้เบิ่งดูเป็นเดี๋ยวนี้ ตอนนี้น้องอู้กำลังส่องจิตส่องใจอยู่นะว่าสิสิไปฉีดวัคซีนบ่หรือบ่ไปฉีดแต่ว่าคนก็ฉีดใกล้สิหมดเมืองแล้วแหละอู้ก็น้องนาไปฉีดแหละ แต่อ่าตัวที่อู้จะฉีดนี่มันมีอันเดียวนะบ่มีให้เลือก <laughs> อยู่เมืองอู้เขาจะเอามาเป็นซีโนฟาร์มนะอยู่ลาวจะเป็นซีโนฟาร์ม ส่วนหลาย อู้น่าจะไปฉีด พ่อก็บอกให้อู้ไปฉีดอยู่เพราะว่าคันถ้าเฮาบ่ฉีดเฮาจะบ่สามารถ เดินทางไปนั่นมานี่ได้
ไปไทยกันแล้ว
แม่ไปขายเครื่องก่อน จ้าสิให้ทุกคนเบิ่งหม้อเด้อว่าเป็นเอาเด้อ นี่ นี่เดี๋ยวถ้ามันโคตรก่อน มาเบิ่งนำกัน แม่ได้แล้วบ่
สุกละแล้วแม่สิปรุงอันแป้งนัวใส่หน่อยนึง
อืม พอ อีเลือดใส่
เลือดใส่
ทุกคนสามารถทำตามได้
เนี่ย
อืม อืม
มันอันนั้นสุกหน่อยนึงก่อน
อืมเตรียมกินนะบัดนี้เนาะ เด้อทุกคนเด้อกินข้าว
ไข่ออกส้มผักนะ ไข่ออกลูกส้มผักนะ
นี่ส้มผัก
ส้มผักส้มเราไปไว้ตู้เย็นแต่ว่ากินได้ทุกมื้อ
ถ้าทุกคนอู้ซีซีมาอู้บ่เคยกินจะเชื่อแกงแบบนี้
แกงกี
เคยกินแต่ผัด แกงหอยกี้
ฮ้อนได้ลูกฮ้อนได้ อ้าวมื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียนว่ะ
มปห้ามสี่มเจ็ดไป
โอ้เพิ่นเบอร์ไปไล่เนาะ
อืม แซ่บแม่
มันมันแซ่บตับมันเลย <laughs> ตับมันหันแบบนัวนัว อันบางคนนั้นเขาเอามาลวกแล้วก็ผัดอัน ปรุงแป้งนัวเกลืออันเดียวนั้นละเอามาพัน เขาว่าพันกีหั่นนะเฮ็ดซิ
อืม ไม่ใช่เถอะ ถ้าได้ถ้าว่า ไม่อยากกินผักอยากกินแกง อืมข้าวผักกระแซ่บ อู้คันเอง อืม โอเค อืม อืม รสชาติมันสิเป็นแบบ ย้ำไปแล้วเป็นนึบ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 ค่ะ แล้วมันสิมีกลิ่นอายของหอยหันออกมาทุกคน อืม
ลูกมากนุดมันบอกหอยกิน
อืม ฮะ
งูแม่อันผู้ซื้อใบอะนะ
อืม
รักให้หาคือ
นั่นเหรอ
อืม
ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ
คน
ค่ำมาเริ่มค่ำแล้วพุ่น ฟ้าลม พายุกำลังจะเข้าฝนกำลังสิตกเนาะ โห พุ่น กำลังฝนสิตกฟ้าฮ้องพุ่มพุ่มอยู่ โอ้ ฟ้าแสดขนาดมื้อนี้ ฟ้าลม เมียกวาดหานจะกลับมาอีก
ขอทานตาลมกินเนื้อ
อืม ถ้า
คือคนที่ตก
เมื่อทุกคน ฟ้ามืดเอาแท้ว่าคุณ โอ้
ฮะ
คุณ
คือท่ามันท่านได้โน่นมาบ่ทันนะ
เนาะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นมุม ทางนี้ของบ้านน้องอู้เนาะเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนี่ ทุกคนเบิ่ง นี่เนาะมุมทางนี้บ้านน้องอู้มีหลายคนถามว่าแล้วหินแล้วทรายเอาลงทางใดน้องอู้คือว่าลงเฮือนใดนี่เนาะทุกคนมันทางลงมันอยู่นี่เนาะนี่เห็นบ่ ทางลงมันจะอยู่นี่ อืม นี่ ทางลงมันอยู่นี่นี่ ลงไปนี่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 แล้วก็เอี้ยวไปหาน้องอู้อยู่นี่เนาะทางลงทางขึ้นมันอยู่นี่นะทุกคนนี่ นี่เป็นมุมบ้านน้องอู้เนาะภูเขา คุณ นี่ นี่ย่างมาทางนี้ก็เป็นมุมเฮือนน้องอู้เนาะนี่ อันนี้แม่นดอนห้านดอนเดยวอีแม่กะซี่ อีแม่กะซี่อันกวาดห้านอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามที่น้องอู้ขึ้นเนาะทุกคนนี่ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นส้มป้อยที่น้องอู้อ่า เก็บตัดกินตลอด เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนเพิ่นมาอยู่ไม่เนาะเป็นเฮือนไอ้อำมาลาเนาะเป็นเฮือนนั้นเป็นเฮือน คนบ้านอื่นเดี๋ยวเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนอยู่นี่งามๆเป็นสไตล์โมเดิร์นนี่ มีเงินก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นเนาะทุกคนงามงามๆเลย
งานพ่อพออยู่ตั้ง
เออ อันนี้เฮือนหลังนี้แม่นอ่าเจ้าของเพิ่นแม่นอ่านอยู่ต่างประเทศพุ่นนะทุกคนอยู่อเมริกาพุ่นพุ่นเฮือนเพิ่นงามงามอ่าทางหน้าทางหน้ากับเป็นภูเขาทางหลังวิวทางหลังก็เป็นภูเขาไงรถตอนเช้าอู้ทุกคนฟ้าเริ่มลมละคุณ เริ่มลมแล้วอันนี้บ่แม่นศาลพระภูมิเลยทุกคน อันนี้เป็นบ่อนไว้ใส่น้ำมันขายของแม่จัน <laughs> คนบางคนมาเอาน้ำแดงมาตั้งบ่ได้ได้บ่แม่นศาลพระภูมิ <laughs> แม่เบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือศาลพระภูมิ <laughs> แท้จริงบ่แม่นเป็นบ่อนขายน้ำมันเนาะนี่
เคยเฮ็ดกัน
อืม
งานเฮ็ดเดี๋ยวเราพัดลมมาพัดลมเอาล่มละ
มีหลายคนบอกน้องอูเนาะน้องอูแปลงบิ๊กซีเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้โอ้ยทุกคนน้องอูก็สิเฮ็ดอยู่แต่ว่าอันขอเก็บเงินเก็บคำก่อนเพราะว่าอูเป็นคนที่ <laughs> อันจ่ายเงินจ่ายคำคนเดียวอูหาเองแล้วมันไปไปไปซ่าหน่อยนึง <laughs> เพราะว่ารายจ่ายหลายนะแม่เนาะอืม
จะห้าเอาประตูใส่ห้าพัดมาเฮ็ดเฮือน
อืมรายจ่ายอันอื่นอีกบ่ได้นับได้ทุกคน อันบางคนว่าอันกินก็กินโยนี่ความรวยรอหน้าโอ้สาธุขอสมพรปาก แต่ว่าทุกมื้อนี่ว่าทุกบ่แบบบ่มีอันสิกินเลยบ่อึดยากอึดมื้อกินมื้อบ่ก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าผักปลาอันใดอยู่ตลาดก็มีหรือว่าเราก็หาเองได้อยู่ก็บ่ถึงขั้นอดมื้อกินมื้อเนาะบ่รวยแต่ก็บ่ได้ทุกข์จนพออดมื้อกินมื้อ
เป็นเป็นได้กินย่างก็ได้กิน
เออเพิ่นได้กินหยังก็ได้กินยกเว้นอันของแพงๆที่อยู่ประเทศเฮาบ่มีอันนั้นก็บ่ได้กินนั่นน่ะ <laughs> มาแล้วฝนมาแล้วพุ่นฟ้าลมนะบ่ไม้ฟ้าอันอีอีอีแม่เคยเว้าอันเด้อก็แม่อันอันฟ้าแดดอันฟ้าแดดฝนอันเด้อก็แม่
ฟ้าลงแดดฟ้าแสดพ้น
ฟ้าเรื่องแดดฟ้าแสดฝนอันนี้ฟ้าเด้อฟ้าแสดมันสิฝนอยู่ตี้บ่ไม้เรื่องวะนี่โอ้ฟ้าเรื่องมันก็สิแดดเอ้ยปุ่นฟ้าห้องเออลุงใส่ลุงทุกคนนี่เห็นบ่ใส่ลุงอืมแสดงว่าฝนแดดนั่นบ่นี่
แสดงว่าบุคคลละคันโตนั้นออกแล้ว
คาตัวนี้ออกแสดงว่าบ่ฝน
โตอันเด็ก
เน่ลุงนี่เด้อีแม่อย่าเอามือซี่มันได้
เออ
มือกุดมือขาดเด้
เห็นบ่น่ะใต้ลุงเห็นบ่
<laughs> สมัยอย่างน้อยตัวบักเตอร์ลูกเจ้าน่ะคือเตอร์เอามือนี่มือกุดมือขาดจกก้นมาดม <laughs> นี่
พูดยากเนาะปีนี้
เออปีกายนี้แม่เห็นบอกเขาเอารูปลงน้ำจนท่วมอันนี้ละแม่
โอ้ยยามนี้ทั่วแล้วป้าอากาศแจ้งงามดีขนาดเลย
อืม แจ้งงามแล้ววะนี่คุณ
เพื่อนเฮาพุ่งมาได้ไปอะฮะ
แม่เบิ่งไหม
ฟ้านั้นระบบฝนละ
เออ
ฝนไปทางคุณบ่แม่นงุมซอก
ฟ้าทุกคนมาให้เดือดฟ้าเป็นแนวนี้
แจ้งดีขนาด
เออ ทุกคนคลิปนี้อูก็สิปิดคลิปไปก่อนนะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้ออู้ทุกคนฟ้าเนี่ยคือว่าเป็นแนวนี้นะอู้บ่เคยเห็นจากเทื่อฟ้าแดดฟ้าแสดนะฟ้าลมฟ้าลมมาแล้วคุณคุณลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวให้เบื้องหน้าน้องอู้ยังเนาะจ้าทุกคนคลิปนี้อูกะจะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูให้คลิปต่อไปเด้อก็ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชมคลิปน้องอูมาโดยตลอดเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย